กุศลกรรม ต่อจาก EP แรกก็คืออกุศลกรรมที่ หลวงพ่อได้ พูดไว้ใน EP แรกนะ EP แรก คำว่าอกุศลกรรมก็เราได้รู้กันแล้วนะได้รู้กันแล้วเรื่อง การทำบาปนะเป็น กุศล ที่เป็นบาป เป็นอกุศล ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมันเป็น กิเลสแก่ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้าง สร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเองสร้างความทุกข์ให้แก่คนรอบข้างนั่นคืออกุศล และ EP นี้เราจะมารู้กับ กุศลกรรมก็คือการทำความดีกุศลนั่นเองนะกุศลหรือการสร้างความดี นะ กุศลกรรมก็คือการที่เป็น กุศล กรรมดี การกระทำดีเนี่ยฉลาด เกิดจากปัญญา นะเราจะทำอะไรเราคิดนะเราทำอะไรเราคิดก่อน นั่นไตร่ตรองว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนั่นเขาเรียกว่ากุศลนะก็คือการทำดี นะกุศล เขาเรียกว่ากรรมดีนั่นเองโยม กรรมดี กับกรรมชั่ว แตกต่างกันนะ แตกต่างกัน กุศลนี่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล สมมุติว่าเรา จะสร้างกุศลเนี่ย หลวงพ่อการสร้างกุศลเป็นอย่างไรคำถามมาอย่างนั้น การสร้างกุศล มันแตกต่างอะไรกับอกุศล หรือว่า จะทำอย่างไรที่จะให้เป็นกุศลทำอย่างไรที่จะให้ ดูแล้วเป็นกุศลดูแล้วเป็นการทำดี นะวันนี้หลวงพ่อมีมาบอกนะมาบอก การสร้างกุศลหรือสร้างความดีนั้นเป็นกรรมดี เป็นกรรมที่เราทั้งหลายเนี่ย นะ จะพูดว่าจะทำยาก นะ สำหรับคนที่ ไม่เคยทำดีเลย นะ ทำยากแต่จริงๆแล้วไม่ทำยาก จริงๆแล้วทำง่ายนิดเดียว การสร้างกุศลสร้างความดี ก็คือเป็นกรรมดี ที่เราสร้างไว้ นะชาตินี้เราก็สร้างได้เห็นผลชาตินี้เลยแหละ นะไม่ว่าจะสร้างอะไรก็ช่างจะกรรมไหนก็ช่างเกิดชาตินี้เห็นผลชาตินี้ นะทำชาตินี้เห็นผลชาตินี้ นะไม่ว่าจะ ให้ทานให้ทานนี่ก็คือการสร้างกุศลชนิดหนึ่งสร้างโรงเรียนนะ ไปช่วยผู้ยากไร้ที่เขา ลำบากที่เขาไม่มีอยู่มีกิน เราอยากไปช่วยเหลือเราอยากเอาข้าวของไปมอบให้นั่นคือเป็นกุศลเป็นกรรมดี นะเป็นกรรมดีไม่ยากไม่ยาก เราจะมาดูว่าการทำดีนี่มีอะไรบ้างการทำดีก็คือเหมือนกันโยมเหมือนกัน ก็คือมีมูลเหมือนกันมีมูลก็คืออะไร คืออโรภะ นะอโรภะอโทสะอโมหะ เนี่ยเห็นไหมแต่กรรมของ อกุศลจะมีเขาเรียกว่า โลภะโทสะโมหะแน่เห็นไหมมันจะมีเป็นอย่างนั้น นะแต่กรรมดีกุศลดี นะก็คืออโทสะอโลภะอ โมหะ นั่นเองนะก็มี3ตัวเหมือนกันนะ3ตัวเหมือนกันที่ เกิดขึ้น นะคล้ายๆกันแต่จะขึ้นต้นว่าอะนะ กรรมดีจะอะ นะ จำไว้ กรรมดีก็คือ อะโทสะอะโมหะ เนี่ยเห็นไหม เป็นมันก็เป็นบุญดีเป็นความดี เป็นความถูกต้องที่ซึ่งให้ผลความสุขโดยทั่วหน้านะโดยที่ว่าทำแล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจทำแล้ว ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์แก่ตัวเราไม่เป็นทุกข์แก่คนอื่น นี่คือการสร้างกุศล นะเขาเรียกว่า กุศลกรรม นี่เห็นไหมคำว่ากุศลกรรมกับอกุศลเนี่ยแตกต่างกันนะ จำไว้ มีโยมมาถามหลวงพ่อ หลวงพ่อ โยมสร้างกุศลเนี่ย โยมได้อะไร คำถามนี้ เยอะมากคำถามนี้ถามอาตมามาถามหลวงพ่อมาว่าการสร้างกุศลแล้วโยมจะได้อะไร การที่เราสร้างกุศลเราได้ความสุข ได้เห็นคนอื่น มีความสุขและก็เห็น ตัวเรามีความสุข ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วมีความทุกข์อย่างนั้นไม่เป็นอกุศลไม่เป็นกุศลนะเป็นอกุศลทำแล้วเป็นความทุกข์เป็นอกุศลแต่ถ้าเราทำแล้วเป็นความสุข เป็นกุศลกรรม เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่เราช่วยเหลือคนอื่นทำแล้วมีความสุขทำแล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใส อะไรประมาณนี้ จงจำไว้ว่าการสร้างกุศล สร้างได้หลายอย่าง ล้างห้องน้ำวัดกวาดวิหารลานเจดีย์ช่วยเหลือผู้คนตกยากแจกทาน นะ มาสร้างวิหารลานเจดีย์ สร้างวัดสร้างวาสร้างโรงเรียนซื้อหนังสือมอบให้เด็ก กรรมดี หากรรมดี ทำแล้วให้เป็นสุขเขาเรียกกรรมดี ทำแล้วเป็นทุกข์ อกุศล กรรมชั่ว นะ กรรมดี ทุกคนอาจจะมองว่าทำยากทำดีทำยากทำชั่วทำง่ายหลวงพ่อ ทำชั่วคนเห็นแป๊บเดียว ทำดีคนไม่เห็นเลย โยม คนไม่เห็น คนอื่นไม่เห็นเราทำแต่เราเห็นตัวเราทำเทวดาเบื้องบนเห็น ไม่ว่าใครอื่นไม่เห็นช่างเขาแต่ตัวเรามีความสุขตัวเราเห็นตัวเราเองแค่นั้นเป็นสุข นะพุทธองค์ท่านสอนเราว่า ทำอย่างไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองเป็นสุขและทำให้ตัวเอง สุขยิ่งขึ้นไปแล้วก็ทำให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกับเรา นั่นแหละ ดี นะ กรรมเกิดขึ้นเฉพาะ บุคคล นะจำไว้เลยนะบางคนบอกกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นพันธุกรรมเป็นพันพูน ใช่และอันนั้นคือวิบากกรรมอดีตชาติเกิดขึ้นจากกรรม อันนั้นคือพันธะพันธุพันอะไรก็ว่าไปนะแต่ชาตินี้ที่เราสร้างคือกรรมเฉพาะบุคคลกรรมเฉพาะบุคคลในที่นี้ที่หลวงพ่อพูดว่าคือกรรม เราเป็นคนสร้าง นะเราเป็นคนสร้าง แล้วบุคคลที่จะได้รับกรรมตัวนั้นจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วอะไรก็ช่างเป็นกรรมไหนก็ช่างเป็นกรรมดีกรรมชั่วกรรมอะไรก็แล้วแต่ เราเป็นผู้รับผลของกรรม นะเราเป็นผู้รับผลของกรรมนะไม่ใช่คนอื่น ถ้าบุคคลอื่นรับผลของกรรมเรา ไม่มี นะในเรื่องจริงเลยเอาความเห็นเอาความปัจจุบันนี่แหละมาคุยกันมาพูดกันมาสอนกันให้รู้ นะว่าคนอื่นไม่สามารถรับกรรมแทนเราได้ การแก้ไขกรรมก็เช่นกันไม่มีใครแก้ไขกรรมให้เราได้ไม่มีใครแก้ไขให้หมดกรรมได้ นะ แต่ตัวเราสามารถแก้ไขกรรมให้เบาบางลงจากที่มันหนัก จากที่มันหนักขึ้น นะจากที่มันหนักขึ้นก็คือแก้ให้มันเบาบางลงแก้ให้มันลงแก้ให้มันลง เอาความดีเท่านั้นที่ทำไปเอากุศลนั่นแหละที่ทำแก้เข้าไป แก้เข้าไปเลย แล้วมันจะเห็นผลเราจะเห็นความสุขเราจะเห็นความสุขอยู่ที่ตา เราเห็นความสุขอยู่ที่ใจเราเห็นความสุขอยู่ที่กาย สิ่งเหล่านี้เราเห็นเองทั้งนั้น บางคนโยมมา หาหลวงพ่อหลวงพ่อ โยมไม่รู้โยมเป็นไรไม่รู้ทำกรรมอะไรไว้ มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินหลวงพ่อโยมทำบุญไปโยมก็มีความสุข โยมว่าโยมสร้างบุญมาเยอะถามหลวงพ่อแบบนั้น การที่เราสร้างบุญ เห็นผลชาตินี้ก็จริงแต่ต้องใช้เวลาเหมือนเราปลูกข้าวเหมือนเราปลูกต้นไม้โยม เราก็ต้องรอเวลาที่จะได้ผลิตผลเราต้องรอเวลาที่จะได้เกี่ยวมัน นะ หมั่นสร้าง ปลูกข้าวแล้วก็หมั่นใส่ปุ๋ย หมั่นทำรุ่นทำ ดำน้ำดำนาออกไป เราก็จะได้ผลมัน เหมือนกัน กรรมดีเหมือนกันกรรมดีเนี่ยเราสร้างไปสร้างไปแล้วก็จะเห็นผลบางคนบอกว่าทำไมกรรมชั่วเห็นผลเร็วจัง ความชั่ว จะส่งผลให้เห็นส่งผลในทันตา เราจงทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีบางคนบอก ก็ผมทำแล้วมันดีอ่ะ ผมไปโกงเข้ามาผมก็ได้เงินมาผมสบาย แต่สิ่งเหล่านั้นอยู่กับเราไปคงที่ กุศลกรรม อยู่กับเราคงที่ เนี่ย EP นี้หลวงพ่อบอกว่ากุศล คือการสร้างความดีคือ การที่เราคิดอย่างฉลาด การที่เราคิดให้มีปัญญา การที่เราทำแล้วมันมีความสุขนั่นแหละคือกุศลกรรม ไม่ใช่อกุศลนะอกุศลคือทำบาปอกุศลคือทำแล้วมีความทุกข์อกุศลทำแล้ว มีแต่ ทุกข์เท่านั้นเอง เอาละ กุศล อกุศลแตกต่างกัน นะ เพราะว่า มนุษย์โลกทุกวันนี้ที่หลวงพ่อเห็นมาที่หลวงพ่อเจอมา ทุกข์ทั้งนั้นเลย ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะว่าเราเป็นคนก่อให้มันเกิดก่ออกุศลกรรม ให้มันเกิด ไม่ได้ก่อกุศลนะ อกุศลกรรมคือคิดอิจฉาริษยาคือคิดอยากได้ของคนอื่นคือคิด ไปที่มันในทางที่ไม่ดีนะโยม นะแต่กุศลกรรมคิดอย่างฉลาดคิดอย่างมีปัญญา ทำอย่างมีสติ สติทำให้ตัวเราเกิดปัญญา ปัญญาทำให้ตัวเราเกิดความสุขเขาจึงบอกว่าศีลสมาธิปัญญา เราต้องมี นะเราต้องมีถ้าเราไม่มีเกิดปัญหาทันทีเลยเกิดปัญหาอะไรความทุกข์เกิดปัญหาอะไรเกิดปัญหาที่ ขัดแย้ง นะจากเหมือนกันที่เราไปยืมเงินเพื่อน นะยืมเงินเพื่อนจากเพื่อนที่รักกันดีๆชอบกันดีๆ นะ เอาไปเอามาผิดใจกันเรื่องไปยืมเงินไม่คืน นั่นคือกรรมแล้วเป็นความทุกข์ นะเป็นความทุกข์นั่นแหละจึงบอกว่าให้เรารู้จักคำว่าอกุศลกรรม อกุศลกรรมคือกรรมชั่วกรรมที่เราทำแล้วไม่ได้คิดคิดแล้วไม่ได้คิดอย่างฉลาดไม่ได้ใช้ปัญญาคิดแต่กุศลกรรม นะกุศลกรรมคือกรรมดี กรรมที่เราคิดอย่างฉลาดกรรมที่เราคิดอย่างมีปัญญา นั่นคือกุศลกรรม สร้างในสิ่งที่ดีสร้างในสิ่งที่ เป็นกำลังให้ตัวเอง นะ ชาตินี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้เราเกิดมาเป็นสัตว์ประเสริฐเราต้องสร้างกุศลกรรมอย่าไปสร้างอกุศลกรรม นะกุศลเท่านั้นแหละที่จะทำให้เรามีความสุขกุศลเท่านั้นแหละที่จะทำให้เรามีบั้นปลายชีวิตที่ยังมีความสุขไม่ต้องไปคิดหาอะไรมาก นะ กุศล เป็นสิ่งที่สมควรทำ นะเห็นใครตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเหลือแต่เราช่วยเราต้องช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้เราจงช่วยในสิ่งที่เราพอมีกำลัง บางคนบอกเห็นคนทุกข์ ตัวเองไม่มีแต่ตัวเองไปยืมเข้ามาเพื่อไปช่วยคนอื่นตรงนั้นทำไม่ได้นะนั้นก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกัน จึงบอกให้พวกเรา ทำอย่างมีความสุขทำอย่างมีสติทำอย่างฉลาด ทำอย่างให้เป็นปัญญา ทุกอย่าง ต้องเกิดจากปัญญาทุกอย่างต้องเกิดจากสติทำอะไรให้มีสติ แล้วเราจะ มีความสุข EP นี้ เป็น EP ที่ เรียกว่า ไม่ใช่สิต้องเป็น EP ที่ว่า เรา ใช้กุศลกรรม ทำกุศลกรรมทำความดี นะวันนี้หลวงพ่อ ให้ธรรมะ ก็คืออกุศลกรรมกับกุศลกรรม นะ กุศลกรรมให้พวกเราเอาไปใช้อกุศลกรรมให้พวกเราเลิกใช้เสียแล้วจะมีความสุข วันนี้หลวงพ่อฝากพวกเรา ให้เอาไปคิดพิจารณาในสิ่งที่หลวงพ่อพูดไป เราสอนธรรมกันเราบอกกันด้วยธรรมะ อัตตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่มีใครเป็นที่พึ่งแห่งเราได้ จำไว้นะโยมเอ้ย เจริญพร